สวัสดีครับผมทิติการพรไวพันธ์ในที่สองนะครับวันนี้มาทำการทำโจทย์ matrix นะครับผมซึ่งเป็นโจทย์ที่ในระดับพื้นฐานที่หลายๆโรงเรียนชอบเอามาออกสอบนะครับซึ่งเรามาเริ่มกันเลยนะครับถ้า A นะครับผมเท่ากับ matrix A B C D สองคูณสองอย่างนี้เนาะ นะครับผมแล้วถามว่าอันนี้คูณกันคูณกันนะเท่ากับตัวนี้นะครับผมแล้วจงหา det ลบ สอง a กำลังลบหนึ่งนะครับผมก็วิธีการหานะครับซึ่งเราจะดูว่าโจทย์ที่มันให้มาเนี่ยครับผมมันให้อะไรมาบ้างมันให้ตัวนี้มาให้ตัวนี้มาซึ่งมันถามหา det นะครับซึ่งในโจทย์มันไม่ได้ให้ det มาเราควรจะทำยังไงนะครับวิธีการที่เราจะทำก็คือเราต้องทำการ take det เข้าไปนะครับผมซึ่งผมจะเขียนโจทย์เดิมมาก่อนเนาะก็คือเราจะเอาตัวนี้มานะครับผมซึ่งมันเป็นแบบคล้ายๆสมการนะครับคูณกับตัวนี้ a b c d นะครับผมแล้วก็คูณกับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเท่ากับไอตัวนี้นะครับ ซึ่งทำยังไงต่อครับผม เราทำการ take det เข้าไปก็เหมือนในการ take log แต่ว่านี้ทำการ take det แทนนะครับผมก็ใส่เข้าไปปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ก็ใส่ det ทั้งสองฝั่งเนาะแล้วก็นะครับพอมันถึงอย่างนี้นะมันจะมีนิยามอยู่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเอ่อ det เอ บี นะครับผมมันก็สามารถทำการเอาคูณกัน det กระจายเข้าไปก็เป็น det A คูณกับ det B ได้นะครับอย่างนี้เลยนะจบ เรารู้นิยามนี้ก็แค่ทำโจทย์นี้ได้เรียบร้อยนะครับผมก็จะกลายเป็นอะไรครับก็จะกลายเป็น det ไอตัวนี้นะครับผมซึ่งผมขอไม่อยากเขียน det นะขออนุญาตคิดเลยแล้วกันนะครับคือ det ไอตัวเนี้ย det ตัวเนี้ยก็สี่ สอง แปดนะครับผมสามคูณหนึ่งเป็นนี่นะคูณนี้นะครับสี่ สอง แปด สามคูณหนึ่งเป็นหนึ่งเติมเติมลบสามไปรวมกันได้ห้านะครับห้าคูณกับอันนี้ก็จะเป็น det A เลยนะครับเพราะว่านี่ครับผม A B C D ก็คือตัวนี้แล้วตัวนี้ก็เท่ากับ matrix A เราหา det ก็กระจายเข้ามาเป็น det A นะครับจบเลยครับผมง่ายๆนะครับต่อไปนะครับก็คูณกับตัวนี้ก็หาค่า det แบบง่ายๆเลยครับสี่ หนึ่ง สี่ สาม สอง หกเติมลบไปสี่รวมกันก็เท่าไหร่ครับผมลบสองนะครับจบเลย นะครับผมแล้วก็มันเท่ากับไอ้ตัวนี้ก็โหหลักนี้เป็นศูนย์นะผมซึ่งรู้เลยครับผมถ้าเกิดหลักไหนเป็นศูนย์ก็ไม่ต้องคิดหลักนั้นเลยนะครับเพราะว่ามันจะง่ายมากนะครับผมถ้าเกิดว่ามันอยู่ถ้าเกิดเป็นศูนย์ถ้าเกิดว่าฝั่งนี้เป็นศูนย์แทนนะครับ ก็อาจจะต้องเติมลบเข้าไปฝั่งตัวตัวด้านหน้าของไอ้ตัวแถวนี้นะครับผมโอเคงั้นช่างมันก่อนนะครับเรามาเริ่มทำทำกันต่อนะครับก็จะเป็น det อะไรครับผม จะเป็นหนึ่งส่วนสี่เลยนะครับผมโอเคจากนั้นนะครับผม เราทำการย้ายฝั่งปกตินะครับผมเหมือนในแบบสมการทั่วไปก็ det A ก็จะเท่ากับอะไรครับผมหนึ่งส่วนอะไรครับผมห้าย้ายมาเป็นหารลบสองย้ายมาเป็นหารก็เป็นอะไรห้าสี่ยี่สิบคูณสองลบสี่สิบนะครับผมก็เป็นลบสี่สิบนี้เนาะ โอเคจากนั้นนะครับผมเราจะมาดูที่ไอตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งไอตัวนี้มันคืออะไรครับมันคือ det อ่าลบลบสอง a กำลังลบหนึ่งถูกไหมครับผมซึ่งเราสามารถเอาค่าคงที่ออกมาด้านนอกแล้วก็กำลังด้วยเม็ดเออได้ด้วยมิตินะครับมันก็จะกลายเป็นลบสองกำลังสองเพราะว่ามันนี่คือเอ่อ matrix สองคูณสองเนาะเราถามว่าเราใส่สามได้ไหมถ้าเกิดมันเป็นสามอย่างเงี้ยคือเราสามารถใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดในโจทย์นี้ครับผมเห็นไหมครับตัวที่เขาให้มาทั้งหมดนะครับผมมีแต่สองคูณสองนะครับไม่มีสามคูณสามหรือว่าหนึ่งคูณหนึ่งหรือสี่คูณสี่ ห้าคูณห้านะครับซึ่งเราจะใส่มั่วไม่ได้นะครับผมใส่ตามที่โจทย์มันมีนะครับผม โอเคนะครับผมเราก็มาทำกันต่อนะก็นี้ก็จะกลายเป็น det a กำลังลบหนึ่งนะครับผมอย่างนี้นะครับหรือว่า อ่าจากนั้นนะครับเราก็สามารถคิดได้อันนี้ก็จะกลายเป็นสี่คูณกับไอ det A กำลังลบหนึ่งอย่างนี้ครับ ซึ่งย้อนกลับมาที่ตัวนี้นะครับผม เราสามารถแปลงนะครับให้มันกลายเป็นอันนี้ได้นะครับ คือเราสามารถกลับเศษเป็นส่วนได้นะว่าจะกลายเป็น หนึ่ง ส่วน det a เนี่ยนะครับผม เท่ากับอะไรครับลบสี่สิบส่วนหนึ่งหรือว่ามันก็คือลบสี่สิบนั่นแหละนะครับผม ซึ่งจากนิยามอีกตัวหนึ่งก็คือไอ้ไอ้ตรงนี้นะครับผมเราสามารถให้มันกลายเป็นอย่างนี้ได้นะครับ มันจะกลายเป็น det a ลบหนึ่งเนี่ยมันสามารถถ้าเกิดว่ามันกำลังด้วยลบนะครับผมหรือว่าจำนวนที่ติดลบมันสามารถแปลงเป็น หนึ่ง ส่วน det a ได้นะครับผม ซึ่งเรียบร้อยครับผมเราก็จบเลยครับข้อนี้รู้แค่ สอง นิยามก็จบเลยครับผมนิยาม det คูณเข้าแล้วก็นิยามสามารถแบบว่าทำให้ติดลบมันหายไปกำลังติดลบหายไปได้นะมันก็กลายเป็น det หนึ่งส่วนอะไรครับผมหนึ่งส่วน det a นะครับซึ่ง det a เนี่ยเราหามาแล้วว่า หนึ่ง ส่วน det a คือลบสี่สิบซึ่งมันก็คืออะไรครับทั้งก้อนนะคือลบสี่สิบมันก็เท่ากับ สี่คูณกับลบสี่สิบซึ่งก็ตอบตอบระบบลบหนึ่งร้อยหกสิบเป็นคำตอบนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อนี้ก็ถือว่าไม่ยากมากนะครับ เป็นการฝึกฝนทักษะการ take det ด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปเอ่อคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ